รดสวนกันนะคะ ออกกำลังกาย
บ๊า
มื้อนี้ลูกชายมาเฮ็ดนำ
ไปนู่นนะ
แบรี่ครับ สวัสดีครับก่อนลูก
ดูบาบาอยู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หันหน้ามาหันหน้ามาทางนี้ลูก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
โอ้
ยินดีต้อนรับพีพี ชาแนล ครับ หันหน้ามาก่อน เร็ว หันหน้ามา แบรี่
Huh?
say hello ทุกคนเร็ว say hello ก่อนสวัสดี
ฮัลโหล
Barry talk?
ฮัลโหลฮัลโหล
Yes, can do it.
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไหนไม่ช่วยป๊าป๊าเหรอ บัวน้อยๆ แบรี่ไปไหนฮะ
หืม
สมอไซค์เนี่ยนู่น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 ใช่ไหมนู่นไปเอามา
บอลลูนน่ะ
Go take your can, look here.
โอเค
You see?
ไปแล้วลูกเดินดีๆนะ อย่าเหยียบผักนะครับ มีหมาสองตัวด้วย คอน คอน ฮัลโหลครับ
แม่ครับพี่ โคตรสนุกมากเลยครับ
โอเคครับ ผักสวยมากเลย
โอ้ยอันนะป๊าป๊า
Enough?
เดี๋ยว
Okay.
เบลลี่ทำอะไรลูก หนักไหม
หนัก
Here, put here.
พูดไง
Have it.
อ่าเปลี่ยนไป
Enough, enough, enough.
พอแล้วอันนะ
Uh. Eh.
หนักกันจน
หนักเกิน
Enough, enough, enough.
ไม่หนัก
ไม่หนักแล้ว เบาแล้วเหรอครับ
ยังไม่พอ เอ้า
Come on.
มีต้นไม้อีก
Come good, come good.
เลย
ล้มเหรอลูก
อืม
Okay.
ทีนี้เราตรงนี้อ่ะ
มารถให้มันถูกต้นไม้นะ รถดีๆ
Here.
รถดีๆลูก
Here. Put down.
ให้มันถูก ต้นน้ำ
Papa give more.
อากาศตอนเช้าบรรยากาศดีมาก ทุ่งนา
นะ
Enough?
มีนะ มึงย้ายบาบาหัว
ไปอย่าหัวบ่ หัวให้ยังบ่ เอาเดินไปอีกเอ้ย เอาอีกลูกไม่ใช่ ต้นไม้ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่บ่แม่นพี่ มะเขือพี่ มื้อนี้มาซอยพ่อเพิ่นหดสวน ตื่นเช้าวันนี้มานอนนานำปกติสิบ่นอน เปลี่ยนลงลูกเอาต้นนี้ไปดิขยับมาพี่
คอนไป
เทออกทำไมไม่เทใส่ต้นไม้
ไม่คน จะกินก้นไหมอ่ะ
อย่าลงไปนะ อุ้ย ไม่เอาแบบนั้น บรรยากาศดีเด้อพี่น้องเมื่อเช้าอากาศเย็นแล้วมื้อนี้ เย็นมาก
Here, Barry.
อากาศกำลังเย็นไม่ต้องเปิดพัดลมเลย เย็นหลายต้องเปิดพัดลมดอก พุ่นน่ะแบรี่ไปหดมะเขือพุ่นลูกพุ่นข้างหลัง
ไม่มันหนัก
ไม่หนักหรอกจับสองมือ
นะครับ
ครับ
ไม่ครับทำไมมีใบหรือทูนทำไมไม่มีใบหรือจึงเนี่ย
ปลาปลาตรงไหนลูก ปลามันอยู่ในน้ำ
อ๋ออยู่ตรงนู้นเหรอ
ครับ ปลามันอยู่ในน้ำได้ลูก มันจะมาไปหดต้นไม้อย่าไปหดเลน ไปลูกมา
ป๊า ป๊าป๊า
ครับ
พี่ว่าเอาอีก
พอแล้วไม่เล่นแล้ว
Mama do for you. Here. Do for here over here, Poop.
เออเออเออโอเค
ไม่ลงมา ไม่แล้วนะ
ไม่ลงไปนะ แบรี่ stop ขึ้นมาครับ
ไม่ครับ ไม่มีก็แค่บุกนะ
แบรี่ไม่จะตกขึ้นมา
Barry, go back.
What here?
Go back.
เดี๋ยวป๊าป๊าให้มา แบรี่
Go back now.
เดี๋ยวป๊าป๊าให้ลุกขึ้น เปียกแล้วมันหนาวเลยนะนะ Come on.
หัวซักหัวขวนเอาเอาเอาโอเค ต้องตัวมือแปะๆหรอกเขือก็งามงามบักทั่วพุ่นนะพี่น้องขึ้นหลายหลายบักทั่วกำลังหลาย งามหลาย งามคักบุออมสาพาเมืองสวนว่าแต่ปลูกบ่ฮอดเดือน คงก็งามกำลังขึ้นงามผักก็เต็มว่าสิได้ถอนหญ้าก็จักเฮ็ดหยังแหน่นี่ไงงามหลายงามหลายบรรยากาศดีมากข้าวก็งามงามปีนี้สระนี้เป็นสระโครงการผักคะน้าว่าสิบงมื้อนี้ล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิขนข้าวให้อาหารปลาบ่พุ่นไปบ่
อาบน้ำ
ไปอาบให้หยังมันหนาว อากาศยังเย็นอยู่ พอแล้ว ไปดูไปดูไปดูเดินไปดูไก่ปะ
โอเค
ไปย่างป้าไปเมืองไก่กันเนอะก็ look chicken เนอะ
Go look chicken.
ไป walk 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 มาดูมาดู เดินมาดีๆดิมา come on นี่มากไรตมนะมาแม่แบรี่
Alright, go, mama. Look chicken.
No. No.
มาเข้ามา
No.
ไปดูปลาใหญ่มาเร็วมีให้อาหารปลาเร็ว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 มาเร็วเร็วเร็วมาดูงูนี่งูกินกบนี่เร็ว
ไม่เอา
อย่าโยนว่านั่น listen ครับโอ้ยากอยากลูกไผ่บ่ยากคือลูกข่อยบ่
นี่วันนี้ให้หน่อย
มานี่ก่อนมาดูนี่ก่อนกบนี่มา
ไม่นี่กบให้หน่อย
โอเค bye bye ก่อน bye bye สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเดี๋ยวมีให้ สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ ขอบคุณครับแม่ไม่ได้ตั้งใจแฮะโอ้ยโอ้ยนั่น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 